โอเคครับคุณผู้ชม เพื่อความไม่ซ้ำซากนะ ผมจะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆเนาะ แล้วค่อยวนกลับมาใช้ร่างนั้นร่างนี้ใหม่นะครับ มันค่อยไม่ซ้ำไปซ้ำมานะ แน่นอน อากูลก็มี V2 นะครับ ผมจะเล่น V1 ก่อนแล้วกัน เขาเรียกว่า V1 V2 แล้วกันนะไม่รู้ว่าชื่อเฮียอะไรบ้างนะครับ <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าคู่ปรับของเขาเป็นใครนะครับ แน่นอน ว่าต้องเป็นไก่ย่าง5ดาว KFC อยู่แล้ว คู่ปรับตลอดกาล <laughs> ใส่เดียวกันทั้งเรื่องอะนี่คือ V1 เหรอวะ ทำไมมันเหมือน V2 บ้างวะ กูเลือกมาถูกอันหรือเปล่าวะ อย่าเลือกผิดนะมึงอะ เลือกผิดเริ่มใหม่นะ Star Wars เจอเพลงดาบของพี่เป็นยังไงล่ะ ไก่อ่อหัว ชั่วชิงชิงชิงโอ้ยไอ้เหี้ยไก่อาเอาเดี๋ยว ไก่อา no กามุ จงยอมแพ้ซะ กามุ กามุ เออกามุ อย่าต่อต้านสิกามุ กล้าต่อต้านพี่ก็เป็นแบบนี้แหละกามุ กามุ ทำอะไรครับกามุ <laughs> ทำอะไรครับ <laughs> ทำอะไรครับ โอ้ยเอามึง อากูลทำไมไม่จับมันอ่ะ ทำอะไรอ่ะ <laughs> คุณจิมิยะเอากดโอเฮีย มึงจะรู้ไหมเหรอว่ามันกดโออ่ะ ไก่อาไอ้เหี้ยเกือบตาย มึงกล้าดียังไงมาทำกูแบบนี้เฮ้ย ไก่อา โอ้ยจะแล้วพลังงานหมด คุณจิวิยะเล่นยากเว้ย โอ้ยไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้ว นี่ไง <laughs> คุณจะตายก่อนใจเย็นใจเย็น เฮ้ยตากระพริบด้วย ไม่ใช่แค่ไฟจากอกนะครับตากระพริบด้วย โคตรเท่ ว่ายังไงตัวของฉัน ว่ายังไงตัวของฉันมาเจอกันหน่อย ในเรื่องก็เคยมีอากูลตัวปลอมนะครับ ทำพักหน่อยแล้วกัน อากูลปะทะอากูล นี่ต้องหล่อต้องหล่อ ไม่หล่อไม่ใช่เขาต้องเท่ ต้องเท่ทุกกระบวนความ อันนี้สายเขียวก็ไม่แพ้กัน สายเขียวก็ไม่แพ้กัน <laughs> มันจะหล่อกว่ากูไม่ได้ จะหล่อกว่ากูเอาเอี้ยเอ้ยเอ้ย มึงจะหล่อกว่ากูไม่ได้ ฮะ ดาบสตาร์บอล อุ้ย ชัว อุ้ย ย่า เอาไอหมอนี่ โอ้ ฮะหัวหัว หัว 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 ฮึบ พุบ เข้ามาทำไมฮะ โอ้นี่มันจอมยุทธเห็นนี่ <laughs> จอมยุทธ กระสุนวงจับกระสุนวงจักรวาลี อายา กระสุนวงจักรกวาลีวาลี อ๋อชั่ว อย่าต่อต้านพี่ ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ จ้าจ้าชั่ว หัว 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 อย่าต่อต้านพี่ ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่อ้อ ชั่ว โอ้ย อ๋อ What the hell โย อากูนเอาไหม โยยา นั่นแหละสวย โคตรเท่เลย พินาศซะตัวปลอม ยิง โย <laughs> กูเกลียดมึงมาก มึงชอบแอคอะมึงเท่กว่ากูอะไอเวน <coughs> ยังไงก็ต้องมีการคิวอ่ะ ไม่มีการคิวมันไม่ได้เข้าใจไหม เล่นด่านไหนดีวะ การคิวในยามอัปดง ในยามอัปดงกำลังจะล้นฟ้า อัปดงกำลังจะล้นเวที โอ้ย กันคิวไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจ อะไรวะ โย ดาบสตาร์บอล โอ้ ชิง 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 ยิง ฮะ นี่เพลงดาบสตาร์บอล โอ้โห เกินไปแล้ว ทอร์นาโดอากูล โอ้แหลกแหลก เอานี่ไปกิน กระสุนวงจักร ยั่ว ฮะ ชั่ว ชั่ว ดาบสตาร์บอล นี่ ปิง ชิง ชิงชิง ชิงชิง ชิง อ๋ออ๋อ ชั่ว ชิง ชิง ไรเดอร์คิก พินาศประการคิว พลังดาบจากงอ พลังดาบจากงอเขา เขาที่ไม่ใช่เรา <coughs> กอดอกเท่ๆ ทำไมมันชอบแอควะ <laughs> เท่ ความเท่พี่แกเนี่ยระดับ 4K เจอตัวที่มันโหดๆหน่อยดิ ด่านก็เอาด่านแบบโหดๆด้วย เอาด่านที่มันคึมๆอ่ะมึมๆ มันค่อยสะใจเข้าใจไหม <laughs> กูไม่ชอบไอ้เหี้ย ไม่ชอบที่มึง acting นี่ฮะ เพลงดาบเซเบอร์เดี๋ยว เพลงดาบคาลิเบอร์ กูจะตัดแส้จากมือมึง กูจะฟันดาบจากแส้ กูจะฟันแส้จากมือมึงขาด ไอ้เวร จงยอมโดนตัดพิฆาตซะ จงยอมพินาศซะ ตายซะ จงยอมซีโรล่าซะ ลูกเตะ ริวคิก จงพินาศ กระสุนวงจักรวาลี ฮั่ว ฉอ โอ้ยา ปัว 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 ลุกขึ้นมา ทองแทงเข่าตบหัว ตบหัวสั่งสอนมารยาท มานี่ เออ โอ้ เหี้ย โอ้ย ถอย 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 มันเอาแล้ว มันเอาแล้ว ดาบเซเบอร์ มาร์ควิ่ง จ้า เป็นไงล่ะ กูดอน กูก้อน เอาเหี้ย เฮ้ย มันจะกดอะไรวะ กดโอไหม มันจะกันได้เหรอวะ กดสามเหลี่ยม เฮ้ย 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 อากูล ไอ้เหี้ย อากูลโรโด ไม่ได้การแล้ว ไม่ได้การแล้ว ฟินาเล่เลย โอ้ มันโหดอะ มันโหด <laughs> มันโหด โอ้ย เกือบตายแล้วไอ้เวร โอ้ย ใครเข้ารับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ